สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน แก้มและทางร้านคุณรุ่งรถสวยก็ได้กลับมารีวิวรถสภาพดีราคาย่อมเยาและใช้งานได้ในระยะยาวกันอีกครั้งแล้วนะคะ รถที่แก้มจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันครบครันนะคะ เป็นรถบ้าน เอ พี วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ เหมาะกับใครนะคะที่สนใจในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบายพื้นที่กว้างขวางสมรรถนะการขับเคลื่อนเนี่ยดีมากเลยนะคะ การทรงตัวก็ดีนะคะ แต่กลุ่มเป้าหมายที่สนใจแบบรถคันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ ที่มีทั้งเด็กเล็กหรือผู้สูงวัย หรือจะเป็นวัยใดก็ได้ที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะท่านผู้ชม รถที่แก้มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Mitsubishi Space Wagon สองจุดสี่ จี ที นะคะ เป็นเครื่อง MIVEC ปี สองพันเก้า สีดำสวยๆเลยจ้าท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นสภาพเบื้องต้นนะคะ เป็นการ plan แบบเกริ่นนำต้นคลิปเท่านั้นนะคะ เพราะแก้มเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูตั้งแต่ภายนอกนะคะ ยันล้อยางภายในนะคะ ท้ายรถยันเครื่องยนต์กันเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงส่วนสุดท้ายด้วยนะคะ พวกราคาเงื่อนไขพิกัดแล้วก็ช่องทางการติดต่อเนาะ แต่แก้มขอบอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ว่ารถ เอ พี วี เจ็ด ที่นั่งที่มอบความสะดวกสบายนะคะ และสมรรถภาพการขับเคลื่อนดีมากๆขนาดนี้ เราขายเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม และสามารถผ่อนได้นะคะ นานสูงสุดถึง หกสิบ งวดกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น intro แบบแรกๆเลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยถ้าอยากจะ skip ไปนะคะ ไปที่ท้ายคลิปของเราได้เลยนะคะ แก้มก็จะบอกพวกเงื่อนไขการซื้อขายต่างๆไว้เลย หากใครนะคะสนใจรถคันนี้ก่อนเลยก็สามารถโทรมาที่เบอร์หัวบนด้านซ้ายของคลิปได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทันทีหากใครสนใจนะเนาะ มาเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวแก้มเนี่ยจะให้มาเริ่มดูในส่วนของหน้ารถก่อนเลยนะคะ ส่วนหน้ารถนี้ให้เห็นสีก่อนเลยนะคะ ตัวบอดี้ข้างหน้าเนี่ยสวยงามนะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยได้ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถบ้านนะคะคันนี้แน่นอนว่าการ maintenance และการบำรุงต้องดีแน่นอนค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้ารถเนี่ยสวยๆ งามๆ ไม่มีขุ่น ไม่มีขีด ไม่มีข่วนนะคะ แล้วก็ไม่เหลืองด้วยนะคะ สวยๆ งามๆ เลยนะคะ ดีไซน์ออกมาสวยงามมาก ในตัวกระจังนะคะ ก็เป็นกระจังลายรังผึ้งอย่างนี้เลยนะคะ ไม่แตกไม่หักสีดำเงางาม โลโก้มิตซูบิชิสวยๆ เลยนะคะ ตามดีไซน์นะคะในส่วนของข้างล่างนี้พวกบอดี้กันชนอะไรใดๆ ก็ไม่มีแตกนะคะ แล้วก็ไม่มีสีเปรอะเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พวกลายตะข่ายอะไรอย่างนี้ก็ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีตำหนิเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกงามๆเลยนะคะ ไม่มีแตกเช่นกัน เดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าค่ะไฟด้านข้างนะคะอันนี้เป็นไฟฝั่งขวานะคะ ก็จะสวยๆ งามๆวิบวับเช่นกันนะคะ ใสๆเลยไม่เหลืองไม่ขุ่นจ้า เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้ดู detail เล็กๆ น้อยๆ ของตัว จี ที กันบ้างนะคะ ว่าความพิเศษของตัว จี ที เนี่ยมีออปชันแล้วก็การตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างที่ทางโรงงานของตัวศูนย์ให้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโป่งนะคะ ตัวโป่งเขาเรียกโป่งอะไรนะคะคุณแม่
โป่งล้อ
โป่งล้อ อันนี้โป่งล้อนะคะ ก็จะเป็นความพิเศษของตัว จี ที นะคะ ว่ารถคันนี้จะต้องมีโป่งล้อนะคะ เพียงแค่ตัว จี ที เท่านั้นนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็สี่เส้นพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นของมิชลินนะคะ เหนียวหนึบติดถนนกันเลยทีเดียว ส่วนแม็กอลลอยนะคะ เดิมเดิมจากโรงงานเลยจ้า และนี่นะคะก็เป็นความพิเศษดีไซน์ของมันเช่นกันค่ะ ก็จะมีตัวกาบข้างนะคะ คือจะมีแค่ในตัว จี ที ที่มาจากโรงงานเท่านั้นนะคะ มันก็จะมีแบบจุดเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นพวกเอ่อ decoration แบบจิ๋วๆ ที่เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้วจะให้ดูดีไซน์ของกระจกมองข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีแถบไฟเลี้ยวให้สวยงามนะคะ แต่ตัวแถบไฟเลี้ยวของรถคันนี้นะคะ สภาพเนี่ยคือไม่ขุ่นเลยนะคะ ใสๆสวยๆเลยนะ ดีๆเลย เดี๋ยวทีนี้ให้ดูดีไซน์ของด้ามจับประตูบ้างดีกว่าค่ะ เป็นดีไซน์โครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมใสๆสวยๆเลยนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยก็อาจจะมีแบบตามอายุการใช้งานนิดนึงนะคะ ก็จะมีขุ่นๆบ้างใดๆนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มจะให้ดูแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะว่าสภาพเนี่ยก่อนจะเข้าไปภายในต้องดูตรงนี้เลยค่ะว่าแดดเลียไหมนะคะ นี่ตรงนี้คันนี้แดดไม่เลียเลยนะคะ ดีไซน์เนี่ยสวยงามหรูหราตั้งแต่แผงประตูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้ามจับพวกก้านประตูนี่ก็เป็นโครเมียมสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนังนะคะ เป็นดีไซน์หนังสวยงามเลยนะคะไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
แผงประตู
ไม่มีสีลอกเลยนะคะ
แผงประตู
และตรงนี้ก็เป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้านะคะ สี่บานคือใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ดีไซน์พลาสติกตรงนี้ก็คือแบบสวยๆเลย ไม่มีรอยขีดรอยขูดด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวยงามมากสีไม่โทรมนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้ดูทัศนียภาพในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเวลาเราเป็นคนขับเนี่ยก็สภาพการดูเลขไมล์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รวมถึงพวกพวงมาลัยแล้วก็ภายในเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะขึ้นมาก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกุญแจของรถคันนี้นะคะ อ่ะ แก้มขอเสียบอมยังไม่เสียบดีกว่าเสียงดังนะคะ มันก็จะมีเสียงมา เดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูฟังก์ชันที่แก้มเห็นตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผง control ต่างๆนะคะ P-Solar นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ควบคุมกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลย นี้เดี๋ยวแก้มก็จะ อันนี้แก้มเปิดจริงแล้ว เพราะว่าพอมันค้างไว้ตรงรูกุญแจแล้วมันจะมีเสียงนะคะ มีแก้มสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูในส่วนของสวิตช์ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะ สวิตช์ไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ บอกเลยว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นติดครบทุกตัวนะคะ พวกเข็มหลักกิโลอะไรก็ติดนะคะ เลขไมล์ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ วิ่ง สองแสนหกหมื่น นะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นรถบ้านค่ะอ่าแน่นอนนะเลขไมล์นี่คือแบบเดิมๆเลยนะคะ สวยๆ แล้วก็สะอาดพร้อมใช้งานเรื่องนี้คือ clean clean ตามคอนเซปต์ร้านเราเลยนะคะ พวกหน้าปัดนะคะ หน้าปัดก็ไม่ขุ่นเลยนะคะ ใสๆพร้อมใช้งาน เดี๋ยวทีนี้แก้มให้ดูดีไซน์พวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ก็จะมีแบบมูเตลูแม่ยานางนิดนึง เออ ก็คนไทยนะคะ เข้าใจกันได้ นี่ก็จะเป็นดีไซน์ของพวงมาลัยค่ะ เงาเงางามๆกันเลยนะคะ นี่คือพวงมาลัยเดิมนะคะท่านผู้ชม บอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นสภาพแตร เออไม่ใช่สภาพแตรสิสภาพพวงมาลัยโดยรวมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะสำหรับตัว Mitsubishi Space Wagon สองจุดสี่ จี ที นะคะ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Cruise Control ให้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้มาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เห็นนะคะมันจะเป็นแบบเขาเรียกไงดีไซน์เหมือนคล้ายๆโรงหนังกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเป็นแบบเป็นเหมือนแอบออกแนวเว้าๆนะคะอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของข้างหน้านะคะ นี่อำนวยความสะดวกสุดๆเลยนะคะ ใส่ของเล็กๆ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บได้นะคะอ่าแล้วก็ปิดไป ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะ ก็เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะอย่างอย่างที่ทุกคนเนี่ยเห็นข้างหน้านะคะของ Alpha Acoustic นะคะ ก็แบรนด์ดังอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกปุ่ม control เครื่องปรับอากาศใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมพวกน้ำยาแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ตัวเลขบอกชัดเจน ปุ่มนี้เป็นปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มอะไรนะคะคุณแม่ อ่าไล่อากาศเออไม่ให้อากาศเข้ามานะคะอ่า ในนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะคะ นาฬิกาดิจิตอลนะคะ แก้มก็ปรับให้เลยสดๆร้อนๆนะคะนี่ก็อันนี้วันนี้มีดีจ้ะเอ้ยมีที่เปิดด้านล่างด้วยทุกคน แก้มคือสุ่มสุดๆเลยนะคะอ่ะก็เปิดได้นะคะ แล้วมาในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นดีไซน์แบบขั้นบันไดนะคะ ก็คือสวยงามเลยนะคะ และนี่เป็น decoration นะคะ หรือว่าเป็นออปชันพิเศษสำหรับตัว สองจุดสี่ จี ที MIVEC นะคะ ก็คือหัวเกียร์จะเป็นสแตนเลสนะคะ รวมไปถึงตัว อันนี้ด้วยอ่ะ คันเหยียบนะคะ ที่เหยียบนะคะ นี่ที่เหยียบเบรกที่เหยียบคันเร่งใดๆนะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ ซึ่งเป็นดีไซน์ของตัว จี ที นะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะให้มาดูภายในเบื้องต้นกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในนะคะ โดยรวมจะเป็นสีเทาสลับดำนะคะ และที่สำคัญคือกว้างขวางมากๆท่านผู้ชม รถคันนี้นะคะมีแอร์ทั้งหมด หก ตัวนะคะ เพราะเป็นรถ เอ พี วี เจ็ด ที่นั่ง อันนี้ก็จะเป็นแผงบังแดดนะคะ สภาพยังดีๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม นี่ให้ดูเลยนะคะ เพดงเพดานอะไรก็อย่างที่เห็นนะคะ สะอาดแน่นอนแบบโอ้โห เนียนกว่าผิวแก้มอีกนะคะ จุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นนะคะ ใช้งานได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟอ่านแผนที่นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ อืมนี่ก็จะเป็นมีสติกเกอร์ยังติดอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นแผงบังแดดของฝั่งคนขับ มีมีตรงนี้เล็กน้อยนะคะนะเพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะ <laughs> นี่จ้า อันนี้ก็เป็นกระจกนะจ๊ะ ก็ใช้งานได้ ขอไม่พังก็พอแล้วเนาะ อืม อันนี้ก็ดีไซน์เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่า จ้า นี่ อ่ะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยปิดเครื่องก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวทีนี้แก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาผจญภัยดูด้วยกันนะคะ กับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก่อนจะเข้าไปขอให้ดูสภาพแผงประตูด้านข้างก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำเล็กๆนะคะอำนวยความสะดวกสุดๆเลย แล้วก็แผงประตูดีไซน์หนังสวยงาม และนี่นะคะแดดไม่เลียเลย สวยๆเลยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกับตากันเลยนะคะว่าขายเรียวรีวิวแบบเรียวๆกันเลยนะคะ พวกเส้นยงเส้นยางแล้วก็โครงสร้างของรถอะไรก็เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ยางไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็ให้คุณแม่นะคะแพลนในตัวของเบาะหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นที่นั่งแถวที่สองของรถ เอ พี วี เจ็ดที่นั่งนะคะอืมก็คือสวยๆงามๆเลยนะคะดำปื๊ดเลยนะคะ และเลกรูมค่ะ กว้างสุดๆเลยนะคะสำหรับรถ Space Wagon เป็นประเภท เอ พี วี เนาะคือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยแก้มเนี่ยก็จะขึ้นมา เปิดพวกฟังก์ชันอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเขาเรียกว่าอะไรนะเบาะรอง เบาะรองแขนนะคะ ถ้าใครต้องการใช้นี่นะคะ ก็เปิดให้ดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าไม่ใช้เราก็พับเก็บนะคะ และที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราค่อยวนไปเนาะว่ามันจะมีฟังก์ชันพิเศษอะไรอีกนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ตรงนี้นะคะ หัวหน้าจอตรงนี้ก็จะมีหน้าจอเป็น เหมือนจอทีวี wide screen นะคะของตัว Mitsubishi เลยนะคะ เมื่อกี้แก้มเปิดยังไงนะ แก้มลืมแล้วอะนี่ นี่นะคะนี่ก็เป็นหน้าจอนะคะหน้าจอ wide screen ของตัว Mitsubishi Space Wagon นะคะ ก็ออกแนวคล้ายๆ Pajero แต่เป็นแบบ <laughs> รุ่นที่มาก่อนนะคะอ่านี่ก็จะเป็นพวกแผงควบคุมแอร์นะคะ แผงควบคุมแอร์ของอ่าพวกเครื่องปรับอากาศบานหลังนะคะ ช่องหลังๆอันนี้ไฟก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะ มั้งมั้งอ่าแต่ว่าคุณแม่เพิ่งพูดมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยเปลี่ยนให้นะคะอืมอันนี้ก็เป็นสภาพเบื้องต้นนะคะ บอกเลยนะคะว่ามีลูกเล่นให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูอีกเยอะเลยนะคะสำหรับตัว Space Wagon คันนี้แต่ว่าเราก็ค่อยๆไปกันทีละส่วนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้แผ่นกล้องไปเป็นระบบเป็นลำดับนะคะแต่ทีแก้มจะพามาดู ตัวดีไซน์ท้ายรถกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวท้ายรถนะคะ บอกเลยนะคะว่าไฟท้ายเนี่ยสวยงามเลยนะคะอืมก็คือชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็สีนะคะ สภาพสีคือสีแดงสดนะคะ ไม่ซีดนะคะ ไม่จางและสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งยาวเลยนะคะ แบบอ่ะใครจะรถชนเนี่ยแกไม่เห็นเลยนะคะ เห็นไม่เห็นไม่พอนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ รถจะชนไม่ได้นะคะคันนี้เนี่ยฮะเพราะว่าไฟเนี่ยคือติดครบหมดเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อใต้ใต้เหนือไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์ดีไซน์ของน้องนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูท้ายรถกันบ้างดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามาเลย นี่ เปิดฝากระโปรงท้ายรถแล้วนะคะอ่ะเข้ามาฝากระโปรงท้ายรถนะคะ สิ่งที่แก้มเห็นนะคะ ก็มีด้ามจับนะคะ เวลาเราปิดเนี่ยเราก็เราก็ดึงตรงนี้จับตรงนี้ได้เนาะและมีไฟให้ด้วยนะคะ ไฟก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่เปิดใช้งานได้เลย แล้วก็ พวกดีไซน์อะไรใหม่เลยนะคะ สวยๆ สดๆนะคะ ไม่มีด่างแดดด้วย แล้วก็ไม่มีโทรมนะคะ ไม่มีแบบอะไรใด ๆ ไม่มีรอยตำหนิว่าบาปนะคะนี่ก็จะเป็นพวกซอกต่างๆนะคะ ตามสภาพที่ท่านผู้ชมเห็น เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะมาพูดถึง ตัวการใช้งานของเบาะท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เป็นเบาะของแถวที่สามนะคะ ก็เบาะตัวนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับให้อยู่ในลักษณะนี้ได้นะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเก็บสัมภาระค่ะ ก็สามารถปรับพับได้เป็นแนวราบเลยนะคะ เดี๋ยวแก้มก็จะปรับให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อืม ก็ปรับได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ปรับได้เลย เดี๋ยวแก้มปรับอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะคะ อืมอ่าทีนี้มันติดแขนแก้มไม่ใช่อะไรหรอกอ่ะนี่นะคะ สามารถปรับได้เป็นแนวราบอย่างนี้เลยนะคะ ก็เก็บสัมภาระอะไรใด ๆ ได้ตามปกตินะคะ ตัวใต้ท้องรถตรงนี้นะคะใต้ท้องรถของตัวท้ายเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะคะ เก็บสัมภาระได้เลย และมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ ในส่วนของท้ายรถก็คือใครที่นั่งเบาะหลังเนี่ยก็การดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้ให้กับผู้นั่งนะคะ ให้กับผู้โดยสารหมดเลยนะคะห่วงใยสุขภาพห่วงใยความปลอดภัยห่วงใยทุกอย่างนะคะ ทีนี้แก้มก็จะปิดแล้วก็ปล่อยน้องเบาะค้างไว้อย่างนั้นเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวทีนี้แก้มจะให้ดู body กันบ้างดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้ก็จะพูดถึงตัวถังนะคะ ตัวถังเป็นสีดำเลยนะคะดำแบบดำปื๊ดจริงๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่ชอบรถสีดำเนี่ยตัวนี้สามารถเป็นคำตอบให้ได้นะคะ และได้เป็น เอ พี วี เจ็ดที่นั่งด้วยฟังก์ชันครบนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวก แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มุ่งเน้นในความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้ดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังในฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะอ่าสภาพก็คือดีๆเลยเช่นกันนะคะ ไม่มีโทรมนะคะนี่เป็นหนังแบบสวยๆเลยนี่นะคะ นี่ก็สภาพดีมากเลยค่ะทุกคน เราก็จะให้ดูแผงประตูเนี่ยทั้งสี่ทั้งสี่ตัวเลยนะ เพราะว่าคือมันก็อาจจะแบบสภาพมันก็อาจจะไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันหรืออะไรใดๆนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมเห็นกันให้หมดนะอ่าเดี๋ยวทีนี้ตัวฟังก์ชันพิเศษของตัว Mitsubishi Space Wagon นะคะ อันนี้จะถูกใจสายสูงวัยมากๆเลยนะคะ คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะ ก็ตรงเบาะที่นั่งคนหน้านะคะ ถ้าที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยไม่มีใครนั่งนะคะ เราสามารถที่จะเอาน้องเบาะตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะมาเป็นที่พักเท้าได้นะคะ เราก็เนี่ยคนผู้สูงวัยก็สามารถยกยกขานะคะ ก็สามารถที่จะเอนได้เลยนะจ๊ะ ก็สามารถแบบ อย่างนี้เลยนอนไปเลย แล้วก็ปรับเบาะนอนสบายๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ปรับเบาะแล้วก็เอาเท้าเนี่ยแหย่เข้าไปข้างในอย่างนี้นะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะคะ ออปชันเยอะเหลือเกินนะคะรถคันนี้และราคาดีมากๆเลยนะคะ ราคาที่เราตั้งเนี่ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันคือคุ้มคุ้มเกินฟังก์ชันมากนะคะ แอบอิจฉาเบาๆนะ หมายถึงตัวแก้มที่อิจฉา สุดๆ <laughs> เดี๋ยวทีนี้แก้มจะให้ดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ดูแผงประตูนะคะ สภาพแผงประตูเหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะมีแบบพวกสีแบบสีจางๆบ้างนะคะ ตามอายุเนาะแต่ว่ามันนิดเดียวจริงๆท่านผู้ชม เหมือนรอยพลาสติกบุบอะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้บุบเพราะมันหมายถึงสี คือแก้มเปรียบเทียบเฉยๆนี่นะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบสวยๆงามๆเลยนะคะดำปื้นเลยหนังดีๆ เงาๆเป๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะขึ้นมาเป็นที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างแล้วดีกว่าค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารอ้าวหล่นเออ ปิดไม่มิดเองอ่ะ ปิดไม่มิด เดี๋ยวแก้มปิดแบบ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นั่งดีนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตึงๆนะคะ ไม่มีหย่อนเลยนะคะ ไม่มีบุบด้วยนะคะ นั่งสบายมากๆ และเดี๋ยวแก้มก็จะปรับเบาะให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะปรับไปข้างหน้านะคะ ปรับไปข้างหน้าคือใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลื่นปืนลื่นปืนเสถียรแบบไม่มีตะกุกตะกักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแก้มจะเอนนะคะ ปรับเอนเอนไปด้านหลังและเอนไปด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห เอนดีมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็ปรับขึ้นมานะคะ ก็คือใช้งานได้เลยนะคะ และที่นี้ก็ในตัวของดีไซน์บอร์ดนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เข้ามานิดนึง ก็จะมีที่วางแขนนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งเลยนะคะ เป็นรถที่แบบอำนวยความสะดวกมากจริงๆ และมีช่องวางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็พวกช่องวางแบบน่าจะเป็นพวกจดหมายหรือซอง หรือว่าใครอยากจะไปเยี่ยมบ้านใครนะคะ ก็จะมีแบบใบแรกใช่ไหมเออก็เอาใบวางได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างตื้นนะคะ แล้วเดี๋ยวแก้มเนี่ยก็จะปรับให้ดูนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ต้องการใช้อ่ะก็สามารถที่จะ พับเก็บได้อย่างนี้เลยจ้า นี่เลยมันก็จะไม่มีอย่างนี้น้องก็จะหายไปนะคะ ถ้าเป็นแก้มก็สามารถวางขยะช่องเล็กๆได้นะคะ แก้มเห็นคุณพ่อชอบวางนะคะ <laughs> อ่าแต่ถ้าเราจะใช้เราก็ดันมันขึ้นมาอย่างนี้เลยอำนวยความสะดวกสุดๆนะคะ และด้านล่างนะคะ ก็มีช่องเก็บตัวนี้เช่นกันค่ะ โอ้โห คอนโซลกลางนี่คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ คือมีทุกมีส่วนไหนที่สามารถอำนวยความสะดวกได้เนี่ยก็คืออำนวยความสะดวกให้มากจริงๆนะคะ อ่า ก็ตรงนี้ก็ใช้ได้ นี่เห็นไหม คือแบบ อือหืออ่ะข้างบนอีกอ่ะ ข้างบนก็มีอีกอ่ะที่แก้มให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็เนี่ย โอ้โห มีทุกเม็ดก็เอาสะคุมทุกเม็ดเลยนะคะท่านผู้ชม และนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บของก็คือสะอาดพร้อมใช้งานพร้อม book service นะคะ หากใครต้องการจะศึกษาการใช้งานหรือฟังก์ชันของ Mitsubishi Space Wagon เพิ่มเติมนะคะ ก็นี่เลยนะคะ อ่านได้เลยก็คือมีครบทุกฟังก์ชันนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ อืม น่าจะทราบกันอยู่ แก้มก็เก็บก่อนนะคะ นี่ ให้ดูเลยนะคะ คู่มือการใช้รถเนาะ อืม นี่ แปะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่องเก็บของสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ อันนี้ก็แหย่ได้ก็น่าจะสามารถเก็บของได้อยู่นะคะ มีทุกเม็ดใช้ทุกเม็ดนะคะ โอ้โห รถคันนี้ รถคันนี้เหมาะกับการหมกเม็ดมากเลยนะคะ ช่องเก็บของเยอะมาก และนี่ค่ะ ฟังก์ชันอีกนะคะ Space Wagon เยอะมากจริงๆค่ะ ก็จะมีใต้เบาะที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถดึงขึ้นมาแล้วก็เก็บสัมภาระได้นะคะ ดูสิทุกคน โอ้ยเศรษฐีเงินล้านคือถูกใจนะคะ หมกเงินไว้เลย เป็นแก้มก็ขอหมกของกินนะคะ เพราะว่าชีวิตต้องเดินหน้าด้วยท้องนะคะท่านผู้ชม อ่ะแล้วแก้มก็ปิดนะคะ ปิดก็คือดึงดึงเชือกนี้ขึ้นนะคะ แปะแล้วก็ปิด อืม ก็เสร็จแล้วนะคะ ของที่นั่งคนขับไม่มีเนาะแก้มดูเมื่อกี้ เป็นไงคะท่านผู้ชม ฟังก์ชันคือโคตรเยอะมากเลยนะคะ ก็แก้มก็ไม่ทราบว่าฟังก์ชันที่แก้มบอกไปเนี่ย มันหมดแล้วหรือยังหรือมันมีอีกนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูได้ที่พิกัดเราเลยนะคะเผื่อใครแบบอยากจะแบบเฮ้ยน้องแก้มพูดฟังก์ชันไม่ครบ พูดการตกแต่งไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้เลยนะคะ พิกัดตรงนี้เลยร้านคุณรุ่งนะคะ ในส่วนสุดท้ายแล้วค่ะที่แก้มจะให้ท่านผู้ชมมาดูและได้ฟังนะคะ ก็คือเสียงของเครื่องยนต์รถ Mitsubishi คันนี้นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวก็จะให้ดูแล้วก็ให้ฟังด้วยนะคะ ว่าเสียงเนี่ยจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวแก้มให้คุณแม่เปิดฝากระโปรงรถให้ก่อนนะคะ แก้มก็ได้ให้คุณแม่นะคะ เปิดฝากระโปรงรถให้แล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นอย่างไรจะถูกใจท่านผู้ชม หรือว่าใครที่สนใจหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เลยนะคะ สภาพเนี่ยคือเดิมๆเลยนะคะ ก็สวยงามตามอายุปี สองพันเก้า นะคะ ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่นะคะ เป็นตัว MIVEC นะคะ เครื่องแห้งนะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ สวยๆงามๆสภาพดีเลยนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นสภาพเนาะอืมเดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้ดูในส่วนของโครงรถกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นแก้มฝั่งซ้ายนะคะ แก้มได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตัวน็อตเนี่ยก็อาจจะมีขยับเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผ่านการทำสีมานะคะล่างลงมาก็จะเป็นตัวคานนะคะ คานก็สวยๆงามๆเลยดำปืดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแก้มฝั่งขวานะคะ แน่นอนก็น็อตก็บางๆนะคะ เราแจ้งเลยนะคะ แจ้งแบบตรงๆเลย ในส่วนของพวกฝากระโปรงรถนะคะ พวกตัวโครงต่างๆนะคะ เจ้าสภาพสวยๆเลยค่ะ เงาเงางามๆนะคะ ไม่โทรมมากนะคะ สภาพคือให้เรียกว่าดีดีกว่ายังไม่ถึงกับดีมากแต่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพลทรถนะคะ เป็นเพลทโมเดลของรถ Mitsubishi นะคะ ก็อยู่ตรงฝากระโปรงฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้มาฟังเสียงเครื่องยนต์รถกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเสียงของรถคันนี้จะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอ พี วี เจ็ดที่นั่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม เสียงของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยไพเราะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ รวมไปถึงสภาพโดยรวมที่แก้มพูดไปนะคะ พวกสภาพภายนอกภายในท้ายรถ แล้วก็ฟังก์ชัน ออปชัน decoration ต่างๆนะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ ติดขัดหรือว่ามีตรงไหนที่น่าชื่นชมตำหนิติเตียนได้หมดเลยนะคะ แก้มก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะมาในส่วนสุดท้ายแล้วค่ะที่แก้มจะพูดนะคะ ก็คือในเรื่องของราคา เงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านเรานะคะ รถคันนี้แก้มขอย้ำรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยี่ห้อ Mitsubishi นะคะ เป็นตัว Space Wagon นะคะ สองจุดสี่ จี ที เครื่อง MIVEC ปี สองพันเก้า นะคะ ราคาที่เราขายนะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และราคานี้นะคะได้ทั้งรถบ้านนะคะ สภาพดีสมรรถภาพการขับเคลื่อนดีมากนะคะ ทรงตัวเกาะถนนได้แบบดีจริงๆนะคะ Safety Number One เลยนะคะ เหมาะกับใครที่ต้องการความปลอดภัยและความสะดวกสบายไปในเวลาเดียวกันนะคะ ส่วนเงื่อนไขการซื้อขายค่ะ รถคันนี้นะคะ สามารถผ่อนได้นะคะ นานสูงสุดถึง หกสิบ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ในเรื่องของเงื่อนไขและเอกสารนะคะ จะต้องขึ้นอยู่กับธนาคาร Finance นะคะ และตัวเครดิตลูกค้าเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Finance แล้วนะคะ ก็ถ้าทำเอกสารใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษาคุยกับ Finance ได้นะคะ และในส่วนของพิกัดสถานที่ค่ะ หากใครสนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ อยากจะดูรถเต็มๆกับตา อยากจะฟังเสียงรถชัดๆกับหู อยากจะทดลองขับเองกับมือและมาดูเครื่องแบบของแท้ของจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนะคะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรี ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ หรือหากใครนะคะไม่ทราบพิกัดที่แก้มพูดไปนะคะ ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะคะของประเทศไทยสามารถที่จะพิมพ์ Google Map ได้เลยนะคะ ก็ทางร้านเนี่ยก็จะมีปักหมุดมาให้นะคะ เป็นร้านคุณรุ่งนะคะ มีใน Google Map นะคะท่านผู้ชม และหากใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะคะ แบบละเอียดยิบยับเข้าไปเลยนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์สองเบอร์นี้ด้านล่างได้เลยนะคะ แบบสามารถถามได้เลยทุกคำถามที่คับแคลงใจนะคะ และโซเชียลแพลตฟอร์มก็มีให้ทักเช่นกันค่ะ หากใครที่จะสะดวกทักทางแบบออนไลน์มากกว่านะคะ สามารถ direct message หรือทิ้งข้อความไว้ได้เลย และร้านเรานะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ ร้านเรานะคะ รับประกันว่ารับสายไว ตอบแชทไวและอัปเดตงานไวมากๆนะคะ แต่ร้านเรานะคะ เปิดทุกวันแต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยมีแค่ สอง กรณีนะคะ คือไปดูรถกับไปส่งรถให้ลูกค้าเท่านั้นค่ะ แต่สามารถที่จะโทรมานัดกันก่อนได้นะคะ ว่าอ๋อจะมาดูรถหรือจะมาคุยปรึกษาอะไรใด ๆ ได้ตอนไหนนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรถ Mitsubishi Space Wagon คันนี้นะคะ ราคาย่อมเยารถบ้านนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ Safety Convenience คือดีมากๆ พูดอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวแก้มแปะไทยให้นะคะ <laughs> รถคันต่อไปจะเป็นคันไหนเดี๋ยวแก้มก็ขอท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดสินค้ารถดีๆ และหากใครนะคะไม่ทันนะคะ สินค้ารถที่สนใจเนี่ยมันขายไปแล้วนะคะ ก็กดกระดิ่งได้เลยค่ะ พอเวลาแก้มอัดคลิปเนี่ยลงคลิปมาใหม่มันก็จะเด้งขึ้นไปที่แจ้งเตือนท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆไปนะ แก้มก็ขอไปก่อนแล้วนะคะ รถคันต่อไปจะเป็นคันไหนก็ต้องรอชมนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย